ลูกไม้ค่ะพี่น้องลูกไม้ของทางสวนค่ะเดี๋ยววันนี้ เดี๋ยววันนี้โอจะเปลี่ยนกระถางนะคะอันนี้หกนิ้วนะเปลี่ยนเป็นสิบนิ้วค่ะ อันนี้คือ คือ คือรอให้ มีดอกนะคะมีดอก คือรอให้มีดอกเพราะว่า นี่เลยค่ะดูค่ะ สีชมพูอย่างนี้เลยค่ะ นี่ รอให้น้องมีดอกนะคะมีดอกเดี๋ยวเปลี่ยนกระถางเป็นกระถางสิบนิ้วเลยค่ะ แล้ว ได้แบ่งราคาเบาๆกันนะคะ นี่ลูกไม้ของทางสวนนะคะ ผสมเองค่ะดูดูความสวยของน้องค่ะ นี่ กัดสี ดูค่ะ สวยมากค่ะ ตอนโตมากเลยค่ะเนี่ย นี่ค่ะดูค่ะดูมือโอค่ะ นี่ค่ะ อารามเลยค่ะ อารามเลยค่ะ สวยมากค่ะพี่น้อง สวยจังเลยนะคะนี่นี่ชมพูอ่อนนะคะชมพูอ่อน ขอบ สวยมากค่ะ นี่กัด สวยมากฝากติดตามด้วยนะจ๊ะฝากติดตามด้วยจ้า